สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่า GOMO เขาออกแพ็กเกจใหม่มา 4 ตัว จะมีทั้งเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด และก็เน็ตไม่อั้นแบบติด FUP เลย แต่ก็จะเป็นแพ็กเกจเสริมเน็ตทั้ง 4 ตัวนะครับ ซึ่งตามเงื่อนไขการใช้งานของ GOMO เราจำเป็นต้องมีแพ็กเกจหลักก่อน มันถึงจะสมัครแพ็กเกจเสริมเพิ่มเข้าไปใช้งานได้ คือถ้าเป็นคนที่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมา มันก็จะมีแพ็กเกจหลักติดมาให้อยู่แล้ว แต่กับคนที่ใช้งานมาครบปีแล้ว แพ็กเกจหลักมันหมดอายุไปแล้ว อันนี้ก็ต้องรบกวนดูแพ็กเกจหลักตัวอื่นมาใช้งานต่อด้วยนะครับ จะเป็นแพ็กเกจหลักรายปีก็ได้นะครับ ไซส์ S M L XL XL ตัวไหนก็ได้ใช้ได้หมดเลย หรือจะเป็นแพ็กเกจหลักรายเดือนก็ได้ หรือจะเป็นแพ็กเกจหลัก GOMO GOMO พวกนี้ก็ได้นะครับ คือขอแค่เป็นแพ็กเกจหลักครับได้หมดทุกตัวเลย แล้วพอคุณซื้อแพ็กเกจหลักเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถเลือกซื้อแพ็กเกจเสริมพวกนี้เพิ่มเข้าไปใช้งานได้ตามสไตล์การใช้งานของคุณได้เลยครับ โอเค เรามาดูชุดแรกที่เพิ่มเข้ามาก่อนเลยนะครับ ชุดนี้จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย แต่ก็ต้องบอกเขาตรงๆว่า ตอนนี้เน็ตไม่อั้นลักษณะนี้ของ GOMO จะมีเฉพาะแพ็กเกจเสริมแบบรายวันเท่านั้นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกจะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว 15 Mbps ราคาจะอยู่ที่วันละ 29 บาท สำหรับความเร็ว 15 Mbps เนี่ยถือว่าใช้งานได้ครอบคลุมแล้วนะครับ คือคุณจะดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลเล่นเกมอะไร ความเร็วเนี่ยมันใช้งานได้สบายไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ส่วนอีกตัวก็จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน แต่ความเร็วจะเปลี่ยนเป็นเน็ต max speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดแล้วนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่วันละ 39 บาท ตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการเน็ตแบบกดปุ๊บมาปั๊บดูวิดีโอความละเอียดสูงๆได้แบบลื่นๆเลย ไม่อยากรอไม่อยากสะดุดอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือแพ็กเกจแบบนี้มันจะเหมาะกับใคร คือถ้าจะให้ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลย เน็ตไม่อั้นมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานเยอะนั่นแหละครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้มันเป็นแพ็กเกจแบบรายวันแล้ว คือถ้าซื้อใช้กันแค่ครั้ง2ครั้งมาแค่ 30-40 บาทมันก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ถ้าคุณอยากจะซื้อใช้ครบเดือนไปเลย ราคามันก็ถือว่าแรงพอสมควร อย่างตัว 15 Mbps อ่ะมันอยู่แค่วันละ 29 บาทก็จริง แต่ถ้าคุณกดใช้ทุกวัน 30 วันเนี่ย มันก็ตกอยู่ที่ 870 บาทต่อเดือนเลยนะ หรือตัวเน็ต Max Speed วันละ 39 บาท ถ้ากดซื้อทุกวันทั้งเดือนเลย มันก็ตกอยู่ที่ 1,170 บาทต่อเดือน ราคาเนี้ยมันก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกับแพ็กเกจเบอร์เก่าของค่ายหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่จำเป็นต้องใช้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดทุกวัน แพ็กเกจเสริมรายวันของ GOMO ทั้ง 2 ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่คุ้มที่สุด คือมันก็เหมาะกับคนที่ต้องใช้เน็ตเยอะนั่นแหละครับ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่ได้จะใช้เยอะทุกวันไง อย่างคนที่อาจจะมี Wi-Fi บ้านอยู่แล้ว แล้วต้องการใช้เน็ตจากมือถือบ้างแค่บางวัน หรือกับคนที่มีเน็ตออฟฟิศ จันทร์ถึงศุกร์ก็ใช้ Wi-Fi ออฟฟิศได้ แล้วพอเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยมากดซื้อเน็ตใช้เอา อะไรอย่างเงี้ยเหมาะ เพราะเดือนหนึ่งแม้กดซื้อแค่ 8 ครั้งหรือไม่ก็ 10 ครั้งเอง คือ 10 ครั้งต่อเดือน อันนี้มันยังพอได้ แต่ถ้าเกิน 10 ครั้งขึ้นไป อันนี้มันต้องเริ่มคิดแหละ อย่างตัว 15 Mbps อ่ะ ถ้าคุณกดซื้อไป 17 ครั้ง นั่นก็ปาเข้าไป 493 บาทแล้วนะ ไหนจะยังค่าแพ็กเกจหลักอีก ราคาเนี้ยคุณไปเปิดเบอร์ใหม่ของค่ายหลัก และสมัครแพ็กเกจเน็ตความเร็ว 10 Mbps แบบไม่อั้นไม่สปีดเอา ราคามันก็จะคุ้มกว่า ของค่ายหลักตอนนี้มันอยู่แค่ 482 บาทเอง แถมยังใช้งานได้ทั้งเดือนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตั้งใจใช้ตัวนี้เกินกว่า 16 วันต่อเดือน อันนี้แนะนำคุณไปเลือกใช้งานค่ายหลักเลย มันจะคุ้มกว่าครับ หรือถ้าเป็นตัวเน็ต Max Speed โอเคว่าเน็ต Max Speed มันก็ต้องแพงกว่าแหละ แต่ถ้าคุณต้องกดซื้อทุกวัน เดือนหนึ่งมันก็ 1,170 บาทแล้วนะ ไหนจะต้องเอาไปรวมกับราคาของแพ็กเกจหลักอีก อันนี้ไม่สู้คุณไปใช้เน็ต Max Speed แบบไม่อั้นไม่สปีดของระบบรายเดือนเลย มันจะไม่ดีกว่าหรอ ยังไงมันก็เป็นค่ายหลัก เรื่องการ support เรื่องบริการอะไรมันก็ดีกว่า คือ 2 ตัวนี้มันก็เหมาะกับคนที่ต้องใช้เน็ตเยอะนั่นแหละครับ แต่ต้องเป็นการใช้เน็ตเยอะเฉพาะแค่บางวันเท่านั้น ไม่ใช่ทุกวันครับ ต่อไปก็เป็นแบบที่ 2 จะเป็นแบบรายเดือนแล้วนะครับ แต่จะเป็นเน็ตไม่อั้นแบบติด FUP ครับ ไว้ง่ายคือเขาจะจำกัดปริมาณการใช้งานของความเร็วหลักเอาไว้ พอคุณใช้งานครบมันก็จะติด FUP หรือลดความเร็วลง แพ็กเกจแบบนี้จะมีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกราคา 299 บาท จะได้เป็นเน็ตความเร็ว 10 Mbps มา 100 GB พอคุณใช้งานครบ 100 GB มันก็จะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ 1 Mbps อีกตัวหนึ่งราคา 399 บาท จะได้เป็นเน็ตความเร็ว 15 Mbps มา 150 GB พอคุณใช้งานครบ 150 GB มันก็จะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ 1 Mbps เหมือนกัน FUP 1 Mbps นี่คือให้คุณใช้งานได้ไม่อั้นจนครบรอบ 30 วันเลยนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆของแพ็กเกจ2ตัวนี้ก็คือเรื่องของการโทรฟรีครับ ทั้ง 2 ตัวจะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายมาให้นะครับ คือถ้าเทียบเป็นเรื่องราคา 299 หรือ 399 แล้วได้โทรฟรีไม่อั้นกับเน็ตปริมาณขนาดเนี้ย ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ คือราคาประมาณเนี้ยถ้าเป็นโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ค่ายหลัก มันได้เน็ตได้โทรมาใกล้ๆกันก็จริง แต่ของ GOMO มันไม่จำเป็นต้องเปิดเบอร์ใหม่ไง ของค่ายหลักอะโปรของการเปิดเบอร์ใหม่เขาให้คุณใช้งานได้สูงสุดไม่เกิน 6 เดือนถูกไหม แต่ของ GOMO เขาให้คุณใช้งานได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีแพ็กเกจตัวนี้อยู่คุณก็สามารถสมัครใช้งานไปได้เรื่อยๆ แถมแพ็กเกจชุดนี้ยังมี 2 แบบด้วย แบบสมัครรายครั้งกับแบบต่อโปรอัตโนมัติ มันก็จะเหมือนในเคสก่อนหน้า ถ้าเราเลือกสมัครเป็นแบบต่อโปรอัตโนมัติไว้ มันก็จะการันตีการใช้งานของเราไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 12 เดือน เพราะฉะนั้นใครที่หาโปรเน็ตที่ได้โทรฟรีไม่อั้นและก็ใช้งานได้ยาวๆ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วตัวนี้มันก็ได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมเลย คือถ้าคุณต้องการใช้เบอร์เดิม แล้วหาโปรเน็ตประมาณนี้อยู่ แต่ไม่อยากจะเปลี่ยนเบอร์ ก็ทำรายการย้ายค่ายที่หน้าเว็บ GOMO ได้เลยครับ เพียงแต่มันก็จะมีจุดที่ต้องระวังอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของเน็ตครับ คือเน็ต100 กิกะไบต์กับ 150 กิกะไบต์ของความเร็วหลักเนี่ย ถ้าคุณใช้งานจนครบโควต้าแล้ว ระบบจะยังไม่ปรับไปใช้ FUP หรือเน็ตความเร็ว 1 Mbps แบบไม่อั้นให้คุณนะ แต่มันจะสลับไปใช้เน็ตของความเร็วหลักก่อน แล้วมันก็ใช้งานต่อไปเรื่อยๆ จนเน็ตของแพ็กเกจหลักหมด นั่นแหละ มันถึงจะสลับไปใช้ความเร็ว 1 Mbps ที่เป็น FUP ให้ครับ คือตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อแพ็กเกจหลักที่มีเน็ตเยอะๆ อย่างพวกไซส์ XL หรือไม่ก็ XXL ไว้ง่ายคนที่เน้นประหยัด แล้วต้องการใช้งานแพ็กเกจเสริมคู่นี้โดยคาดหวังไปที่ FUP 1 Mbps เนี่ย อันนี้แนะนำเลือกใช้แพ็กเกจหลักเป็นไซส์ S เอา อันนี้จะคุ้มที่สุดครับ แพ็กเกจทั้ง 4 ตัวนี้ใครที่เป็นลูกค้าปัจจุบัน คุณก็สามารถกดสมัครจากในแอป GOMO ได้เลยนะครับ แพ็กเกจมันก็น่าจะแสดงขึ้นมาให้ครบทุกเครื่องแล้ว ส่วนใครที่อยากย้ายค่ายเบอร์เดิมเพื่อมาใช้โปรนี้ ก็เข้าไปทำรายการที่เว็บ gomo.th ด้วยตัวเองได้เลยครับ เลือกแพ็กเกจหลักที่ต้องการ กดปุ่มย้ายค่าย แล้วก็ทำรายการตามที่หน้าเว็บเขาแจ้งไว้ได้เลย หรือใครที่ต้องการจะเปิดเบอร์ใหม่ อันนี้คุณจะกดซื้อจากหน้าเว็บ gomo.th โดยตรงเลยก็ได้ หรือจะกดซื้อจากแพลตฟอร์ม Shopee หรือ Lazada ก็ได้ ใครสนใจจะเปิดเบอร์ใหม่อะไรยังไง ก็กดดูจากตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับแพ็กเกจใหม่ของ GOMO ที่จะมาอัปเดตให้ทราบกันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องแพ็กเกจหลักว่าใช้งานอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีในคลิปหน้านะครับ รอนิดหนึ่งเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ